เรื่องนิพพานในบรรดาท่านพุทธุบริชัดต,ต่อไปก็คุยเรื่องเล็กๆนน้อยอาจจะมาเองก็เป็นคนงมงายมาก่อนในการ่อใครพูดเรื่องนิพพานไม่เชื่อนิพพานมีสภาพสูงเท่าว่าอย่างนั้นต่อมาหลวงพ่อปานวัดวานงคซึ่งเป็นอาจารย์ท่านเห็นว่าเรามีทันดานชั่วระมังก็ส่งให้ไปหาหลวงพ่อสดวัดตา น้ำาบะชีจะเลยน้งพ่อปเป็นยิงกับพ่อสดประมาณหนึ่งเดือนก็ทำได้ตามทุกคนที่ว่าพื้นฐานมีอยู่แล้วต่อมาวันหนึ่งประมาณเวลาหกทุ่มเศษหลังจากทำวัดสวดมนต์ระเริยกรรมาถานกันแล้วหลวงพ่อสดนั่นคุยชวนคุยคนอื่นก็กลับหมดก็อยู่ด้วยกันประมาณสิบคนวันนั้นท่านก็นบอกว่า ฉันมีอะไรจะเล่ากับคุณฟังคือพระที่ไปถึงนิพพานแล้วมีรูปร่างเหมือนแก้วหมดตัวเป็นแก้วแล้วก็นึกในใจว่าตรงข้อ,อนี้ไปมากแล้วนิพพานเขาบอกมีสภาพสูงถ้าทําไมจะมีตัวมีตัวเนี่ยถ้าเยยังคุยต่อไปว่านิพพานนี่เป็นเมืองแต่ว่าเป็นทิ่พิเศษเป็นที่ที่ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก มีพระอระหันต์มากมายคนที่ปณิพัน์ได้เขาเรียกพระอระหันต์จะตายเมื่อเป็นฆราวาสจะตายเมื่อเป็นพระก็ตามก็ต้องถืงออรหันต์ก่อนเมื่อถืออรหันต์ก่อนแล้วก็ตายตาย,ตายแลวกไปอยู่ที่ไหน,นร่างกายเป็นแก้วหมดเมืองก็เป็นแก้วสถานที่อยู่แกลาเป็นยับอาตมาก็นึกในใจว่าเราพ้อนี่ไยเยีย ตอนก่อนก็ดีสอนดีมาตอนนี้ชื่อเไปมากไปแล้วแต่ก็ไม่ค้านฟังแล้วก็ยินมยิ้มเ่งจะคุยต่อไปว่าเมื่อคืนนี้เพิ่งขี่มากแก้วไปไม่รูผ่านเขาแล้วแล้วต่อมาคุยไปคุยมาเดียก็บอกว่าท่านคงจะทราบ่าท่านไม่งงท่าเดียเมื่อาขนาดรู้ริพานได้แล้วอย่าอื่นก็ตองรู้หมด แต่ความจริงคำมารู้หมดในที่นี้ในะะบรรดาทานพุธิริษัทไม่เสืรู้เท่ากับพุทธเจ้าแต่สุขสิ่งทุกอย่างเท่าที่ควรจะรู้ก็สามารถรู้หมดท่านก็เลยบอกว่าเธอเธอดูดาวดวงนี้นะดาวดวงนี้สุกสว่างมากว่าเดี๋ยวฉันจะทําให้ดาวนี้ได้ปรีลงจะค่อยๆหลีลจงจนทั้งมองไม่เห็นแสงดาว ท่านชี้ให้ดูแล้วก็มองมองต่อไปตอนนี้เริ่มรลีแลเริ่มรลีแลแสงดาวก็รลีไปตามสิ่งของท่านในที่สุดรลีที่สุดเวเลยแสงดาวท่านถามว่าเวลานี้ทุกคนเห็นแสงดาวไหมก็กลับเาาป็นย่อมาเองที่แสงก็รับท่าบอกว่าตอนนี้ไปดาวจะเริ่มค่อยๆเซลว่างขึ้นทีละน้อยๆจนทั่งถึงที่สุดแล้วก็เป็นตามนั้พอท่านทําถึงตอนนี้ก็เกิดความเข้าใจ ว่าข่าวความดีที่ิชาความรู้ที่เรามีอยู่มันไม่ได้หนึ่งเลยล้านที่ท่านมีแล้วฉะนั้นคําว่านิพพานมันต้องมีแน่ท่านมีความสามารถอย่างนี้เกินที่เราจะูปคิดครูบาอาจารย์ต่างๆที่ศึกษามาในด้านกรรมาานก็ดีแล้วที่ศึกษาคุยกันมาก็ดีที่ท่านรู้จริงท่านก็ไม่ไปเสียดืนิพพานคําว่านิพพานศูนย์ท่านไม่โยกอุดไปถามท่านเขาว่าถามนิพพานศูนย์หรือ ท่นนานนี้แล้วใกที่สุดก็ไปถามสององค์คือต้องพบปานกับหลวงพอหลงถามว่านิพพานสูญหรือท่านต,ตอบว่าถ้าคนใดสูญจากนิพพานคนนั้นก็เรียกนิพพานสูญแต่คนไหนไม่สูญจากนิพพานคนนั้นก็เรียกนิพพานไม่สูญก็ร่วงกว่านิพพานไม่สูญแน่เอต่อมาพระพุทธสดท่านยืนยันเอาจริงเป็นงจริงจง ต่อมาท่านสอสงเคราะห์คืนนั่นเองท่านก็นสงเคราะห์บอกว่าเรื่องต้องการทราบนิพพานเขาทํากันอย่างนี้ท่านก็นแนะนําวิธีการเพาท่านรู้สึกไม่ยากเพราะเราเรียนกันมาเรียนแล้วตามพื้นฐานต่างๆท่านบอกว่าใช้กําลังใจอย่างนี้ทําอารมณ์แบบนี้ตั้งจิตแบบนี้ทําตามท่าน เวลาผ่านไปประมาณทักสิบนาทีรู้สึกเวลานานมากห่อยทุกคนก็ไม่ปฏิเสธนิพพานนี้เอ็นิพพานเป็นแก้วแปลวคราปริยบพระนิพพานทั้งหมดเป็นแก้วหมดแต่ไม่ใช่แก้วฟันถึงแก้วเดินได้คือเปล่งเปล่งเปลวกาวเหมือนแก้วสวยงามระยับทุกอย่างที่ผู้ตีนึกถึงบุญคุณอ่อดท่านจะไม่หายได้มีคุณมาก รวความเวลานั้นเราจะเป็นคนโง่อาจจะมีจิตดำช้ทึกเกิดความจริงเขาพู่ต่างความเป็นเวลานั้นจิตไม่ดำจิตสาสเป็นแก้วโดยการแพร่พลาวของจิตไม่มีการสาสเป็นแก้วในเวลานั้นเป็นชานโลกีชานโสสใช้กาลังนั้นจะเพราะเวลาในชานโลกีนนี้นเอาจริงเอาจังจะไม่ได้นะ่นเจ้าตลอดเวลานี้ไม่ได้ ก็า่าอยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์และท่านก็นสั่งว่าหลังจากนี้ต่อไปทุกทุกปกงจงทําอย่างนี้ติดต่อยิ่งนิพพานทุกวันตามที่ควงทําได้อย่างน้อยที่สุดจงพบนิพพานสองครั้งคืนหนึ่งเช้ามืดและเิกาลีสาวก่อนหลังจากนี้ไปเธอกลับไปแล้วทีหลังกลับมาหาชั้นใหม่ชั้นยันสองเมื่อได้ลีลามาอย่างแั่นแล้วกลับ มหาคุบาจารย์เดินคือห้ขวปาน <c oughs> พ่อขึ้นจากเรือเรือปลายกุกตะพกลงข้าปานอยู่หน้าท่า <c oughs> ท่านเห็นหน้าได้ท่านก็ยิ้มว่ายังไงพ่อนักาชญ์ท้งหลายเจอินิพพานแล้วใช่ไหมตกใจมื่อถามว่าห้วงพ่อทราบหรือครับบอกเออข้าไม่ทราบหรือว,ว,ว่าเจวดาเขามาบอกเพราะว่าเมื่อคืนที่แล้วมานี่แล้วก็สดฝึกพวกเองป็นิพพานใช่ไหม ก็กรับเรียน้ทว่าใช่รับท่านบอกท่านแหละคือของจริงของจริงมีตามนั้นหลวงพ่อสดจะมีความสามารถพิเศษในเรื่องนี้ก็ถามว่าท่านหลวงพ่อจะสอนเองจะได้ไหมนี่ก็ตอบว่าฉันสอนเองก็ได้แต่ปากพวกเธอมันมากมันพูดมากดีไม่ดีก็พูดไปพูดมางานเขาแฉังก็มากงานก่อสร้างก็เยอะงานรักษาคนก็ไปติ อนนาณาศาคนมีเป็นโรคก็เป็นประจำวันไม่มีเวลาว่างถ้าเธอไปพูดเรื่องนิพพานฉันสอนเข้าฉันก็ไม่มีเวลาเยอะเวลาจะรักษาคนก็จะไม่มีวเวลาที่จะก่อสร้างวัดต่างๆก็ไม่มีฉันหวังจะสงเคราะห์ในด้านนี้เพื่อที่ยกจึงได้ส่งเครเธอไปหาหลวงพ่อสวดก็ถามว่าหลวงพ่อสดหลวงพ่อรู้จักกันดีหรือก็ท่านก็นตอบว่า รู้จักกันดีมากเคยไปสอบซ้อมกรรมาฐานด้วยกันสอบกันไปสอบกันมาแล้วต่างคนต่างันเสมอกันรสรวมความว่ากําลังไล่เรียกกันอันนี้บรรดาแท่พนทธบริษัทนี้จุดหนึ่งที่จะมาแสดงที่ความงู้กับครูบาอาจารย์